สบายดียามแลงพี่น้องเบิดสุผู้สุคนนะที่เข้ามาฮับชมช่องบ่าวดาว ทักทายสบายดียามแลง ตะเว็นใกล้สิตกดินแล้วป้าลุง แสงแดดอ่อนๆ ยามแลง แต่ 10 โมงหา 3 โมงแลง โอ้ย ฮ้อนอีหลีมื้อนี้ ต้องเป่าถังบ่ บ่เนาะ เติมน้ำมันรถจักร เอาบ่บวบนะ ต่อยลงมา เอาไว้เทื่อใส่นั่นใส่นี่ เอาไว้ใส่ ฮะ
เปิดหน้าให้บักนั่นเด้อ ปลานี่ก็มีน้ำบ่ ไปแล้วไปจับปลาตัวหนึ่ง เขาน้อยลง
โอ้
หานอนกินสบาย
ไปแล้ว โยกไปแล้ว
โยกกินแล้ว
จะเฮ็ดมันตกไอ้ไส
โอ้ย โยกไปนั่งกิน
จักโตบัดนี้
โอ้ย ขาที่กวักกวัก
น่ะ
ไปเลย
ตัวหนึ่งมันคือ
แล้วยังวะ
ไวแท้
โอ้ย
มันอยู่ในนี่อยู่บ่
มันกินกับน้องมันบ่
มันอยู่ไสเลย มันนอนกินนั่นน่ะ กิน
กินปลาค่ออีหลี 1,800 กินยัง 1,800 กินปลาค่อ
กินหยัง
อืดแล้ว อืดแล้ว
เออแน่ บักโดล่ะกินปลาบ่ลูก ฮะ สวัสดี สวัสดีปะลุง นี่โอ้ย บักโดมันไวอยู่แล้ว
อ่ะ เรียบร้อย
อีปุ้ยก็กินคือกัน อีปุ้ย
ฮะ
ปลาสุกปลาดิบกิน ปลาตกตาราง
ไอ้ดิโดเด้
น่ะมันมาเลย ห้ามจัดการมันลูก
จักแน่มึงเนาะ ใช่ว่ากันอีโป้เด้ อีโป้เขาเด้ อีโป้น้อยเด้
ถือสูง ใส่มัน
อาบน้ำเด้อ คำเด้อ อาบเด้อ กินแต่หัว
โอ้ย ขี่ได้อยู่บ่ ประมาณ 4-5 โล
โอ้ย บ่
มันประหยัดเนาะ
เที่ยวหน้า
ใส่ลิตรหนึ่งก็ได้อยู่ 3-4 มื้อบ่
ลิตรหนึ่งมันก็กว่า
อยู่นำแม่บัดนี้ ปูเมือไป
สบายดีตอนแลงพี่น้องเอ้ย ตำบักถั่ว
ปิ้งปลา
ปิ้งปลา แกงเห็ดมากินข้าวแลงนำกันเด้อ มาพี่น้องมากินข้าวแลงนำน้องธันวา มาน้อยเดินไปลงกินข้าวแลงนะไว้
กินข้าวแลงเด้อป่าลุงสบายดี
ข้าวแลงนะธันวาน้อยเด้อ
มื้อนี้บ่ได้กินโจ๊ก กินอยู่ดอก
โจ๊กไม่ไหวแล้วเปื้อน ข้าวแลงนำกันพี่น้องเอ้ย
กินข้าวแลงนำกันเด้อป่าลุงเด้อแซ่บๆนำกันเด้อ แกงเห็ดปวกคือเก่า
สบายดีสบายดีสบายดีป้าลุง เพื่อนเพิ่นติดเพจดังๆสวัสดีป้าลุงไว้สวัสดีป้าลุงไว้ สวัสดีป้าลุง
แล้วบุ่งปลูกเองไง ก็กรอบ ผักบุ้งอ่ะ ต้องกินผักบุ้ง
นี่ทำสวน เข้มเนาะ
เข้ม มันใส่ยำเข้มหมด อืม ไปละ เอามา ไม่ได้มา
อยู่ในรถนั่นรถประแพนที่หายมันมีรถประแพนนั่นป่วนหมุนรถ อืมอืมอืม
อ่ะคือ ผักบุ้ง เป็นไงชื่อ อืม โอ้ตำตัวเค็มปลาลุง เอาจานมาใส่ก่อนกระดูกก็อันนี้
ทำน้อยนั่นนี่แหละ ทำร้ายใครแน่
คือเอามาเค็ม เอานะ มันกบเลย ไปแล้วค่ะ
เมื่อปล่อยต้องสิแกงเฮ็ดแตกจากเลย เต็มหนา
เห็นยังไงได้ลูก สรุปแล้วกิน นมและซอย โอ้อ้วกปะลุงเลย ยังบ่เห็นมีอาการ ไอ้โด ไอ้โดกินข้าวเด้อไอ้โดเอ้ย กินข้าวเด้อเอ้ย
ยมยังวะน่ะ
เอามา ปลูกกินเองทำกินแบบผักบุ้ง มีฝุ่นใส่บ่ได้เอาฝุ่นมาใส่นะ
งามงามแรงมากโคตรได้แกงครับ
บ่งามไม่มาผักบุ้งมันหมักหนักเนาะ ปลูกผักอะไรเนาะผักบุ้ง มาแล้วลูก กินน้ำลูกลูก น้ำผักบุ้ง โอ้ยเธอ กินมันอะ
แบบปลาค่อน้อยมาปิ้งตัวแรง
ไปกินเนาะ
มันเริ่มยกแยงแล้วพี่น้องเอ้ย วงแรงเลย15 16โต
ได้ครับ มันมาจะไปจอบมึงอยู่ เลย
ให้ลงไปหาหลอกแท่งอยู่
ไปได้เนาะ พอได้กิน พอได้กินค่ะแต่ก็ทำบ่เห็ดไว้เนาะ
ผมแม่นว่า บ่มีกินดอกยังมีอยู่เพียงแต่ว่า ดีกว่าคนอื่นมาแทงเอา
อ่ะ อ่ะเอาโดดเลย เอาโดดเนาะ โดดเนาะ อ่ะ
พยายามไปซิวเลย
อันนี้อ่ะมากับแม่เลย โดดนะโดดโดดมันดื้อนะ แม่สิตีมันหายเด้อ เออตีมันหายเด้อเอออยากกินข้าวกับน้ำบ่ ซิวพลังลงบ่บัด
มันแดดแล้วมันยานพ้นบ่ตก
ก็ซิวเนาะ
หาเอ้ย แดดจัก3 มื้อฝนมาตกแห้งๆแหน่หาว่ากับบ่อยู่กับซิวอันนี้
ไม่รู้พันลงนะ ลงน้อย แต่ครั้งเดียว
กระปุกเดียว
เดี๋ยวเขาอะ
บ่เล่นบ่เล่น กินดีๆไว้
ดีมันไม่เขาที่หนาติดตา บ่ว่ามันจะเข้าตาละ มา มามาบ้านบ้านแม่มามา มันตกออกมา กินได้หมดแล้วหิวแล้วค่ะ
มันเบิ่งเบิดกล่องแล้ว
ไป เอาเงินเบิ่งเนี่ยเอาแม่เอาไปโคมให้อ่ะอันนี้อ่ะไปโคมให้อ่ะ
กินนมแลคตาซอยไปนำบัดนี้กัน ไปกินนมแม่ไปนำเพราะว่านมแม่กับปั๊มมาได้แน่ แล้วกินแตัวนมแม่บ่พอไปหน่อย น่ะเสียบ กับแกงเฮ็ดจัดจ้า นี่มันอ่ะ
กินไวๆกินกับบ่กิน เอากินน้ำบ่ แม่นดุเด้
มาไว้ กับก้ากับกับกับ
กับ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 
กับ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  กับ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 
เอาเป็ดอาบน้ำในคลอง
กับกับกับ
ตาจ้องมองมองแล้วในกรงในปูปลา
กับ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  กับ กับกับกับ บกล้าค่ายได้เลย
จะไปหาใคร
ขนาดว่าเศร้ากะมันยังกินหนาไปรักค่ายได้เลย กาบกาบกาบ
น่ากับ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 นี่มันสิยังกบมาเบิ่งไง
กับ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  กับกับกับ
น่ะยังกบมาเบิ่ง
อืม
กบ
อืม
กบอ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 บนี่อ่ะถือไว้ดิถือไว้ดิ มันคายแล้ว
บ่เลย
ยังสิตาตัวเองเลย ยังลูกชิ้น ไปกินของเที่ยงนี่จะไปเห็นนั่นนี่บ่
ไม่เอา
ลูกชิ้นประแพทย์เด้
อืม
ซื้อให้ ขอบคุณประแพทย์หลายๆเด้อซื้อให้แต่เฮิงอะไร ไปสิหนึ่งให้เด็กหน่อยกินเด็กหน่อยผมมา มันสิเสียก่อนมันเฮิงอ้าวไม่อันนี้พอให้กับกับไม่พอให้กับกับให้กับกับให้เบิ่งลูกอันนี้
กับกับกับ
กับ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  ให้บ่กินข้าวไปกับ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 มันสิอันนั้นไม่ได้เด้เอ๊ะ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 
กับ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 
ไปสิกินได้โดเด้อ
กับกับเป็ดกับก้าวอาบน้ำในคลองเป็ดกับก้าวอาบน้ำในคลอง
มึง เดี๋ยวนะโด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 
ในหม้อ ตากาดังแดงมอง
เออยังถึงตาเพิ่น น่ะ
กับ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  กับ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  กับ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 
ฟังอ่ะ กัดเนาะ
พบกันใหม่เด้อพี่น้องสวัสดี
สวัสดีป้าลุง